วิชาวิศวกรรมยานยนต์ณัฐวุฒิวิศวจินดา มงคลแดงสุนทรชัย สารพลทิติพัฒนพงศ์สาขาวิชาวิศวกรรมโทรคมนาคม กมลชัยรุจิรารังสรรค์ทิวัฒน์พงษ์ถาวรกมล ว่าที่ร้อยตรีธนการสวนกัน สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้ากำลัง จุฑาทิพย์แหมา สายันเรือนก้อน สาขาวิชาวิศวกรรมเคมีและกระบวนการ ธเนศเสเกกุล นิรมุลเชอรีรักษ์ รุ่งนภาวรวิชาญ สาขาวิชาวิศวกรรมระบบซอฟต์แวร์ เนติ นามวงศ์สาขาวิชาวิศวกรรมวัสดุและโลหะการ เจนรงค์ตั้งตรงไพโรจน์ชัยชาญดึงกระโทก สุภัตราอินทรศักดา
คณะเทคโนโลยีและการจัดการอุตสาหกรรมปริญญาอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมเกียรตินิยมอันดับหนึ่งศักดิ์ชัยพึ่งเดชะ จุติพรคำแฝง อมรรัตน์เลื่อนแก้วรสสุคนสีทอง เกียรตินิยมอันดับสองรุ่งพิชิตพันลึก เฉลิมชัยพันนบ สมหทัยไพศาลธีรกุล สุมาพรจันไพร ทิพวรรณปางมาศ ทัศนาศรีลอย สุวิชาอุดมการกุล วาสนารักพันธ์ สุภสุตาหนูงาม ชาญวิทย์แสงเวียงจันทร์ ธนวันงามทรัพย์ตระกูล อาภาพรแก้วศรี บุษรากรสาคร ทิพาพรภูลสวัสดิ์ จิราวันวงสวัสดิ์ พัชราพรแสงม่วง พรพิมลศรีชมพู ว่าที่ร้อยตรีณัฐพลหน่อคำ ทินกรอภิน ประพัฒน์ฝ่าจันทร์ สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรม กฤษณพงษ์เวียงจันทร์ กันวราบุญไข กติกาคำเสียง กัลยากิจบำรุง กัญญาลวีไม้งาม กาญจนาดีสมดู กาญจนาโปศูนย์ กิติยาศรีสิริ กิติวัฒน์เพ็งสกุล คณิษฐากุลเกต คณิษฐาสิทธิพล ขวัญดาราคุตวัน ขวัญเรือนอึ้งลักษ์ ขันชัยกาบตุ้ม จักรพลแก้วเจริญแก้ว จักรพันธ์เสมอใจ จักรพันธ์หงยี่สิบสี่ จารุวรรณดอกเคน จารุวรรณอารามเรือง จิตตาสมมิตร จิรายุสสมอคำ จีรศักดิ์รอบแคว้น จุธามาศกันพงศ์ จุราลักษณ์วงเวียน เจนรงค์โทนแก้ว ฉัตรชยาอิ่มอ้วน เฉลิมพลคำวง ว่าที่ร้อยตรีชนะชัยสมดี ชรัตน์อัศวนุวัฒน์ ชราลินบุตรเมือง ชวลิตดิษฐประเสริฐ ถาปณีโชติสวัสดิ์ ณัฐฐาทองเพ็ญ ณัฐธิดาเย็นชอบ ณัฐวดีกุณลี ณัฐวุฒิมาเจริญสุข ดลยาระเวงจิต ดุจดาวชัยชิตาธร ทรงพลสุดถลวง ทรงศักดิ์ศรีพุทโธ ทัศนพรเย็นจิต ธงชัยหลำบางช้าง ทวัชชัยเตชะวัฒนศิริกุล ธัญญาพรซิมเจริญ นราวดีมินสุวรรณ นัดดาศิลา นิติพงษ์บุญยพงษ์ชัย นิพาพรศรีเคน บุปผาบุญจันทร์ บูรชัดชิวกา เบญจพรศรีมา ปรางทิพย์ขันทอง ปริญญาเดชสุภา ปริญญาถือธรรม ปริญญาทันชื่น ปิยารัตน์ชูจาน ป้องปัตภีสีแก้ว ปิยพงษ์บุญประกอบ ปัทมาโสภา ผุษดีพิมพ์ทอง พงนิรันดร์กัญญาวงศ์ พยุงศักดิ์แสงดึก พัชชาสว่างจันทร์ พัชรินชาวเวียง พัดดาราพรมีเกิด พิทยาพรทรัพย์มั่น พิสุทธิ์ทวีศรี ไพโรจน์เข้มคำ ไพโรจน์สุขลื่น ภาคภูมิเงินฝรั่ง ภูสิทธธรรมอมรรัตนา มนัญญาทับเปลี่ยน มยุรีพิกุลเงิน มังกรลิขิตดำรงชัย มารุจาแพรใจ รจนาสุวรรณชาติ ระวีวันทองสุขเจริญ รศิยากรตาลอิน รพีพันธ์มั่นเหมาะ รัชมังหานยิ่ง รัตนาโงชาริต รัตนายานบุตร รัตนาพรประดับเมฆ เลิศพลก้อนมหิง วชิราพรช่วยสงเคราะห์ วณิชมาพรเข็มนาค วรรณภาจุตไล วรรณาขุนแก้วพเนา วรรณาสรเพชร วรรณิสาน้ำไพฑูรย์ วรรัตน์สังทองคำ วราพรวิเวก วราสินีภูมิสิน วสวัสดิ์ทิพนาค วสันตันจันตา วันวิสากุลตัน วิภาวันวงอ่อนสนิท วิมลรัตน์คำวง วิรพันธ์อากะมงกุล วิษณุสันดีปัญญา ว่าที่ร้อยตรีวิสูตรพรหมศรี สรัญญาแม่นแก้ว สลาพรจันชุม สิริพันธ์หม่องปรี สุทธินีทวัชชัยพรพงศ์ สุทธิวัฒน์กล้าวรางกูล เศรษฐพงศ์รักษาสัตว์ สหพลผลไม้ สันติสามารถ สามารถพัฒนาสาร ว่าที่ร้อยตรีหญิงสายสุนีนาราศี สายหยุดเสือสวัสดิ์ สาโรธอนุต สุดารัตน์บุญกรรม สุธิมาหมั่นสมัคร สุปานีคำมี สุพัฒน์เชาเฉียบ สุวรรณีสรรพคุณ สุวิรัตสิงคะ เสกสรรเจียมใจ แสงระวีธนงรบ อนุรักษ์จันทปฐมอรุณ อภิชาตินามภูล อภิญญาชาวกันหา อภิวัตศรีสุขใส อมรรัตน์จันแก้ว อมรรัตน์ตะใจ อมรรัตน์พรมมี อรพินเมตตา อัธพลสุทธิพร อรสวีเจียมจักร อรอนงวงศา อลงกรบุญปิว อัญชนาอดทน อำนาจพรมมี อิสวกรเท้าอานนท์ เอกรัตน์แซ่เอียะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จานรงค์เวชโสระเวช ณัฐวุฒิมณีลุง เกียรตินิยมอันดับสอง ปัสนีสะอาดเอี่ยม สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ กัญญพัฒน์สุขนิยม การพิชาหอมหวน กิติศักดิ์แก้วอนันต์ เกษรจันแก้ว โกวิทเกี้ยงประดิษฐ์ คนึงนิดคงเสือ จงจินโฉมกาย จักรพลศรีภูธร จีราพรกองน้อย จีรวรรณชูเมือง จุธาวดีจันชนะ ฉัตรไทยเผ่ามิตรเจริญ ชนิสลาจุนกลาง ชิดชมใจอารี ณัชชาสิงห์ประเสริฐ ทรงพลเฉลิมพันธ์ ทรนงพิมพ์ทอง ทวีชัยแก้วอนันต์ เทิดพงศ์สุขสมบูรณ์ นฤมลโทหาด นิพารัตน์วงบา นิยมของต้อ นิรมนเนมียะ บดินทร์เปรมปรี บุญเลิศการุณบริลักษ์ ปรเมศนครชัยศรี ประภาพันธ์สารจันทร์ ประภาสีแซ่ริม ประเสริฐศรีเดชสุภา ปีชาตั้งสกุลเสรี ปัทมาอบนวล ปิยวัฒน์กินาวงศ์ พงสุระวัฒนาพรไพศาล พรณภาขาวเขต พรพันธ์เจริญศิลป์ พรนิพาโสระวะ พรศักดิ์ผู้ทอง พรศิวะงามชวี พัชรินทองคำชุม พิทักษ์พงษ์หอกคำ พิพัฒน์พงษ์รัชตะเมธิน พิมลวรรณพลสวัสดิ์ พีรยานนคร พีรวัฒน์ละอเอี่ยม ภักวลันเจาะดี มาลิสาบัวสอน ระวีพลอยกระชั้น รุ่งศักดิ์จิตฉลาด ลักษมีอัมพรพงศ์ วัชรพงษ์นินทร วันดีชีลภากร วันธนาชื่นอารมณ์ วิจิตราพันจุย วิจิตรามามั่ง วิภาพรชาญชัย วิราวันกิริมิตร วิราวันพระใหม่งาม ศรีไพรปางทองสสลิสาละเอียดกลาง สสิธรโพเพชร สิริการกันภัย สิรินภาวงดวง สิริลักษ์เผือกงาม สนธยาขมหวาน สมเดชพิทักษ์ สาธิตพงบัณฑิต สามารถสิงแก้ว สาลินีหอมสมบัติ สินชัยอินชัย ศิริดาศิรดาสมุทรโมรี สุกิตตาหน่วย สุกัญญาจันชม สุดาพรสิงห์ศิลป์ สุดารัตน์ชนะใหม่ สุภาพรแช่มชื่น สุมนทิชาพรมมาก สุริยาท่าประสาน สุวรรณีบัวประสาน สุวิมลโพธิชาติ หงทิพย์ช่างธรรม หนึ่งฤทัยชื่นอารมณ์ อนุรักษ์วงไกรลักษณ์ อัฐกรลอยแก้ว อรุณรัตน์ชมดอกไม้ อัชราเสงี่ยมศิลป์ อาริสาสุจิมงคล อิสระการจนะวิวิน อุกิจแก้วจันทร์ อุไรพรมีเงิน สาขาวิชาการบริหารงานก่อสร้างเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มงคลลิขิตกระจรเกียรติ สาขาวิชาการบริหารงานก่อสร้างกมลพรชนูนันท์ กำธรดาวเรือง ไตรภพพิรมกิจ ทิพย์วิมลสุขสงวน เทพรัตน์สะเภาทอง ธนันมั่นสุพิษ ทิติบังจนเขียน นงรักปาสองห้อง ณัฐพลแนวสุภาพ บัญญัติไม้สัง เบญจวรรณจันทา เผ่าพงดงอมาตย์ พันยุ่นพัน พานุวัฒน์ประดับมุก เมธีทวียศ รังสรรค์จันบัว รุ่งอรุณจันทคัต วรานนท์มูลทรัพย์ วัชรพงษ์หมายสุข วีรพงษ์เทพมา สมภพซิมเจริญ สลายุทธนครพัฒน์ สุกิจจันนารา สุทัศน์บ้านนบ สุรนาถสูงเนิน อภิชัยทองมั่นคง อภิสิทธิ์จินดาศักดิ์ อัตพงษ์วงนายะ อาทิตย์โคพดุง สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องจักรกลเกษตรเกียรตินิยมอันดับสอง อธิชาชุ่มชื่น สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องจักรกลเกษตร กาญจนานึกหลีก กาญจนาบุญประดิษฐ์ การดาภูลผล กิติศักดิ์นามเขียว แก้วกลินอินทคีรี กทาวุฒิจันส่อง จตุพรนพฤทธิ์ ชนินชวลิต เตชิตเทศเที่ยง ทวีวัฒน์สมบัติธนวัฒน์ ธนากรคนต่ำ นนทภูมิปราบจันดี นาวินผลเกิด ปีชากระทงยาม พงการอินพงนุวัฒน์ พงศักดิ์ผ่องศรี ว่าที่ร้อยตีพิษณุจันทวัชชัย พีรพงษ์นิยมสุข ภัทรวรรณแสงพยับ มารุดพื้นผักหวาน รสลินอมรพันธ์ วชิระก้อนชัยภูมิ วีระมานะจิต สุภชัยไวยทิพย์ สุภวัฒน์เขียวมา สกุลนิ่มกร สราวุธสุขพันธ์ สุธิลักษณ์อินทศรี อนุรักษ์รอดบำรุง อมรรัตน์คล้ำไพบูลย์ อรไทยจิบจันทร์ อรุณหมื่นไทยสงฆ์ อรุณีศรีสกุล ปริญญาเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เกียรตินิยมอันดับสอง รัติการกู่จาน อำนาจทิพประภาพร วาทีตันโป้ย สุธีพวงสง่า สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ กชพรอารีเจริญ กฤษดานาไพวัน กัลยาประจวบนก กิติศักดิ์บุญทวี ขจิตพันธ์กำลังทรัพย์ คณิษฐาทองศรี คณิษฐาอินแก้ว จักริดปรารถนาดี จักรพงษ์วาดโคกสูง จินดาพรสิริวงศ์ จิรกิจช่างศรี จิราพรจันนิ่ม จิรายุชูสง เจนรงค์ดำประภา ชลัยพรมีพรมแก้ว ชมพิชาพิลา ชัยมงคลลุงมณี ชาคิดสุขมหา ชุติวันคงสวัสดิ์ ธิศิรัตน์ปิดทุกภัย ณฤพลเพิ่มพูนณัฐดนัยกิติวัฒนกุลณัฐสิทธิ์กาบแก้วณัฐกรดีตระกูลวัฒนผล ณัฐพลวัฒนวานิชชัย นิชนันนามวงศ์ดำรงชัยทรัพย์กุญชร ไตรลงบุปผาสุวรรณสายทองเชื้อนุ่นเทวินเขียนอักษรทองธงชัยสุยคงทานลุงน้ำหอมทารรัตน์ศรีแสง ธิดาพัฒน์อัมพาวงศ์นรวัฒน์ขัดใจนฤมลศรีสุวรรณนฤมิตพลค้อนิสาเลี้ยงรักษาบัณฑิตสมบูรณ์ปฏิญญาวัฒนเวชประสบชาวศิลป์ ปารวีกงจงไกรจักรปิยการม่วงงามปีวาแสงรัตนกุลประดิษละอายนบุตร พงศิริสุวรรณิน พันนิพากายสิทธิ์ พัชรินเอียดจุ้ยพิชยอรเสวตสุพร พีรพงษ์จงยิ่งยศ ภูนศักดิ์เขาฉิม ภูวดลศรีคงอยู่ มนทิชาส่งสวัสดิ์ มีชัยรักษาพลยุทธกิจเกื้อสิริเกียรติ รัตติยาขำประเสริฐรุ่งทิวากันเหตุ เรืองยศวชิระดุสิตวรันทรพินิจจันทร์วราวุธไผ่ป้อง วลัยลักษณ์วิจิตรสกุล วัชระเรืองศรีจันดีวัชรินทร์วัชรพันธ์ วิไลวันคุณจันทร์สมบัติวีรชาติลาพงศ์วีรยศธรรมจำรัดสศิธรภูลทรัพย์ ศักรินศรีสุวรรณ สิริพันธ์ศรีทองคำ ว่าที่ร้อยตรีสุภเลิกสินธุนาวา สุภลักษณ์เอิบอิ่มสมัญญาบุญวัฒน์สลารัตน์ศรีนวลสุกัญญาแสนเลิศสุจินดาริมพานิชภักดี สุธิเกียรติทับทองสุนิสาแบนจันทึก สุภัทรามานะจิตสุจริตกุลสุภาพรเอื้อวงอารีสุภาสจำพาทองสุวารีกองจับสุโอภาสเดชวิไลเรือง อนุสราสงกลางอภิชยาเปรมศรีอภินันท์บารมีอมรพันธ์บรรจงอรพันธ์เหล็กกนกอ้อยใจภายวัน อัครวัฒน์วงเพชรอักษร อัชราวันปลังกมลอุมาพรเพ็งพิรมเอกอดุลชัยรัตนะปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมเกียรตินิยมอันดับหนึ่งวัชรพรลุกขพลวิมลรัตน์ชูประเสริฐเกียรตินิยมอันดับสองณัฐกันผลพิทักษ์ชนิสาบุญวงศ์สุภัทราชูชื่นสุพิญญาจันทรภาพสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมกนกวรรณแจ่มอุทัยกุลกัลยาเวียงจันทร์ขวัญสิริเอี่ยมป้อจุฑาทิพย์เสียงเย็น ณัฐพลจันทวโร เดือนวิสาหนูหง ทิพวรรณบัวดอก ทวชัยเชื้อเกต นงนุชแซ่ตั้น นรพัฒน์เปี่ยมสุวรรณสิริ นริยาชีวธารนากร นิโรบลเสนีวงศ์ณอยุธยา นิสานาถเขตลัง บัญชาบุญจอง ปาริดานนทวงศ์ พกาวันเหนาะคำ พานุพันธ์ตรงติ๊บ ภาสินีคำเทศ มนตรีทับเนตร ลลิดาธรรมรส วลิถาคงมณี วันทิพย์ใจมูลมั่ง ศิลาพรสมบัติศรี สมปองแรกสิน สุจิตราจันทรลักษณ์ โสภิชาลักษะอมรทรัพย์ โสรยาเลิศธนวินกุล อภิสิทธิ์บุญสร้าง อังคณารัตนวงศ์ อัจฉริยาชัชวาล อัญชลีนินสิริ อาภาเชาภูลประเสริฐ อุบลทิพย์สายตา ไอสวรรค์กำลังผล
คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจิรนันท์พึ่งกรัดว่าที่ร้อยตรีสุปกรณ์สุมาธิวัฒน์เกียรตินิยมอันดับสองอุมาพรพนาวันสาขาวิทยาคณิตศาสตร์ประยุกต์กุสุมาฉัตรชนานุกูลจันจิราชุ่มสวัสดิ์จันจิราวิราศีจันทัพพิภาชีวชาติเทวันจิราพันธ์ขวัญนิมิตจิราวันสุขสำราญเจนรงค์เปรมสิริว่าที่ร้อยตรีเฉลิมพลเนียมศรีชุติมาโสภาชวรัตน์ชมพูเพชรถาพนันกัญญาทิติพรคงแย้มทิติมาชูสุดรัตน์ธนวัฒน์เปรมวัฒน์ บุษยานุชผาสุขเพนภาอินสวนเพิ่มพูนม่วงใหญ่มารัยรัตน์เรืองศิลป์ลัดดาวันอินทรโชติวัฒนาวันสุขสสิการสกุลรังสิริกุลตันติสิริสกุลสิรินันท์พุ่มแย้มสมบัติแร่อรุณสร่างสว่างวรรณรัตน์สาวิตรีกำเนิดวงศ์สุกัญญาชัยสารอานันท์สิริรักษ์อมรรัตน์สังสุวรรณ สาขาวิชาเคมีอุตสาหกรรมเกียรตินิยมอันดับหนึ่งณัฐิพรแม้นจันทรารัตน์เกรียงศักดิ์เกตเพ็งอ้อยใจคงสำราญเอกพลแดงโสภาคุณัตยาศรีสมาศ สุจิตราตีบุปผาเกียรตินิยมอันดับสองลลิดาแซ่เอียะ นัชชารักประเสริฐวณิถาวงชนะภัยนิชชาชาวนาปิยรัตน์สิริโรจน์พนรสุดสราวุธปิยรักษ์ณัฐิชาเหลืองตระกูลณัฐวุฒิตรีสุวรรณสุภชัยตันติวรากุลกรสราสิริมนคุปบุษยานุชศรีเทียนสุขสิริครินเอี่ยมธรรมรักษ์ สาขาวิชาเคมีอุตสาหกรรมกนกวันเดี่ยวสุวรรณกรนุชตีวราสินกรกบอินทรสูตรการติมาปานบุญกิติศักดิ์ปานะรัตนกะจริยาพริกพิรมจิติมาจุลสวัสดิ์ จีรัชชาเปี่ยมนพคุณ จิราภาช่างเจริญ ชนะดาปุรินตัง ชนิดามณีสาร ชมพูนุชพรรัตนพิมลชัย ชลชาทองพูก ชัชนาชัยศักดิ์ โชติกาศรีรัตน์ โชติรสชัยบุรินทร์ ณัฐฐาเลิศยานประดิษฐ์ ณัฐกุลสุนหลี ณัฐนาพรเทียนดำ ณัฐชาทองเก่ง ณัฐนนท์ปัญญาธงชัย ณัฐพลตรีนเกตโกศล ณัฐพลมณีฉาย ณัฐวดีเรืองเกต ณัฐวานอารุวารีพงศ์ ณัฐพิยาลีลาหาการ ดวงพรมุสิมูล ดวงพรสีส้มเขียว ดวงฤทัยสังสรรค์สิริ ทวีสินพรหมดวง ทิยาพรอินทรรัตน์ ธรรมกรนวมโคกสูง ธรรมพรทับละอ ทัชนกหุสสาร ทานทิพย์พันวงศ์ ธารารักษ์มั่นกิจ ธีรพงษ์ประชานสิทธิ์ นพรัตน์ชัยยาคำ นวมปานพิมพ์ศิลป์ นักจินยาจันอารีทิพย์ ณัฐชรีรัตนะ นันทิยากิจทวี เบญจรัตน์ยางสันเทีย ปนินดาตรีรม ประสิทธิ์อัศวพิบูลภูล ปราวีนาคำภากุล ปิยดากล่ำแก้ว ปิยาพรบัวบาน ปิยาพรผู้หนู บุรินาเย็นสุขใจ พรทิพาต่ายเทศ พัชราพรสิงหาบุตร พัฒนศักดิ์แดงบุตรี พัฒนศักดิ์ทรัพย์ประเสริฐ พัทราพรคุธนวัชนะสิงห์พงศ์ ทีมสุจีเขมชัยทัศน์ พรณภาแสงทัพระเนตร พัทราผู้มาลา มนชัยเพียงมานากิจ มัทนาพรหมสุกุล มัลลิกาคงสง เมียวดีภูมิภักดี ยงสพรบุญปลูก รัตนาพรสมานประธาน ลลดาโยโลยิตา วัชรินพรเพ็งศรี วราพรรักษาวงศ์ วัลภาอภิสิงห์ วาสินีเจียนรัตนสวัสดิ์ วิสุนีวิชิตดิต ววินาตุลาพร สริญญาปัญจาธารากุล ศิรวนาทัพทิมทอง สิริยาเพ่งงาม สิริพรปราณี สิริรักษ์คงสมกัน สิริวัลอินทรสิทธิ์ ศิวิภาพคุรุจันยา ว่าติร้อยตีสุจิตราเนตรสืบสาย เศรษฐกิจอุดม สมมาสลาคำ สราวุธกมลยบุตร สราวุธสุริยัน สิชนพินิจชัย สุกัญญาอมาตยกุล สุรารัตน์เจริญสุขใจ สุทนาโพสี สุนันทาคงบุญ สุมาลีสร้อยสุนทร สุรชาติไตรอุโคต สุวัฒน์ชนบท เสถียรศิระวาริน หนึ่งฤทัยสู่พิทักษ์ อภิคมพิสิทธิ์วินยู อมรรัตน์ด้วงมูล อรไทยจันฉาย อนุชเลิศล้ำ อัครพลรักสนิท อักษรเรียนประเสริฐชัย อังคณาอินทรวงศ์ อารีรีสิงหบำรุง อนัตชัยพรหมสาขาณสกลนคร อิสรยาเด่นวุฒา สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรเกียรตินิยมอันดับสอง ธีรพลสุรวัฒนกุล สิทธิพันธ์ศิลป์อัมพร สุมนรัตน์ใจสุด จุรีพรเสือเดช สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร กฤติยาเลิศทหาร กิติพลธรรมแสง เกวลินเกตวัน จุไรพรบุญาน้อย ชนิดาศรีวุฒิพงศ์ ชลยาไตรชัย ชามาเยี่ยงมานิต ชิชนกพ่วงสิริ ชีวรัตน์มีนานาภา ดุษฎียาเบญจพงศ์วิมล ทรงพลวิริจิตวิริยะ ทักษะออนวงทองคำ ธนานินรัตนพิสิทธิ์ ธนดาเกศวกิติ ธรรมาพรอารันการุณ ธัญญาพรจันทศิลาภา นวเนตรวันทวี นฤมลเกตล้ำ นันทิกาดลหมาน นันทวุฒิรามวงศ์ บูชิตสิริปัญญาพิคุป ปณภาสสิริเลิกรัตนา ประภาพรวัฒนะสวัสดิ์ ปียาพรสุขสนอง ปัญจรีสาแก้ว ปิยดากุมภา ผานิชชัยยันโต ผุสดีเฉลิมระวัตกุล พรณภาย่องดำ พรพรหมทองมีทิพย์ พรสุดาขำเปีย พฤทัศน์เหลืองศรีอัมพร พันริตาแจ่มจันทร์ ภัทรพรวิริโรจนวุฒิ รพีพันธ์วิชุตานุช วราพรชวะปีชา สอนอมรปิยรัตน์ สุภรัตน์ชูธวัฒน์ทสุธานีอาชาประเสริฐ สุธาทิพย์ศรีศักดา สุพรรษาประทุมทอง สุพิทยาลักษณ์ศรีชัยโย สุมิตราสินสัตตา หันษาบรรพกิจ อรพิชาแสงวิริยพันธ์ อารีรักษ์อุดนาถ อุทัยวันนาคัน เอมมรตั้งจิตอารี สาขาฟิสิกส์อุตสาหกรรมและอุปกรณ์การแพทย์เกียรตินิยมอันดับสอง เยาวเรศแตงโสภา สุวิทย์กิติสุภมงคล สาวนิชมุสิตาวัน ชุติภาเติมสุข อรนุชทรัพย์นิมิต สาขาฟิสิกส์อุตสาหกรรมและอุปกรณ์การแพทย์ กนกวรรณการคา กัญญาณีบุญเท่า กันตาภาการจนะเพน กาญจนาจันทรวงศ์ กิติมีเนตรทิพย์ ว่าที่ร้อยตรีเกรียงไกรโตคุ้มท้วม เกษรินสารปิง คมกิจขันโต คีรีขันพันแดง จรันแป้นสง จากกฤษวงศาแก้ว จามรีเพนสิริกุล จารุณีธรรมมาเจริญราช จิตพลยี่สุน จุรีอุปปิด ชลาชัยมีแสง ณัฐกรกันทวี ณพนมกาญจนะชิดพันธ์ ณัฐการบุญช่วยเมตตา ดารารัตน์บุตรพิษ ทวนเทพชัยเดช ทิพวรรณคงศิลป์ ณัฐรสสมวิวัฒกุล ธาดากราวพรทักษา ธีรพงษ์บุญสุภาพ ธีรรัตน์คุยล้ำ ธีรรัตน์เกื้อกูล นพดลองค์อาจชวเลิก ณัฐชาชาวโพเอน นันทคุปกิตติกวางทอง เนติรัตน์ราชวงศ์ ประสิทธิ์ศรีสกุลวัน ปริญญาแก้วเข้ม ปริญญาเหลือบุตรเลิศ ประวีณาชาตรัตน์ ปิยพงศ์สอนฉัตร พดงกิจประกรณ์ศรี ภักษวัฒน์แตงโชติ พลวัฒน์เพชรทองหยก พาขวัญกลิ่นภูล ภูลทรัพย์นาราศี ภควันตันติสุนทรพรหม พัทววงศ์วงสุวรรณ ภูวดลคำพจน์ มัทนามีสุระ มาริสาลุ่งกี่ รุ่งทิพย์ฮิรันจันทร์ วงวิสาเพชรภูแก้ว วรวิทย์สุพรรณนิมิตร วรัมพรใจถา วราบุษยเวช วสินชัยชวชิตา วัชรพลพิสารเขต ว่าต่อว่าที่ร้อยตรีวันเฉลิมรอดแตง วราวุณทวีมโนมณีโคตร วิชาพงษาธีรพงศ์ วิทยาเวสโกสิทธิ์ วริญญาอิ่มอารมณ์ วิษณุบูรผล วิษณุฤทธิกิตินรงค์ ว่าที่ร้อยตรีวิรยุทธ์จันทร์สว่าง วุฒิไกรลักษร วุฒิชัยแก่นจันทร์ สัตวัฒน์หานนอก สรัญยูคูรัตนสิริ สิริรักษ์กิ่นเกต สุภกิจทองแพทย์ สุภโรจน์ฤชุโรจน์ สมจิตสุวรรณพจน์ สีตังชวนานนท์ สุพรรษาเยี่ยมสวัสดิ์ สุพินดาหนองนา สุพัฒน์มังกร สุรวิทย์นาคหวัง อนุสราใจคำกะ อภิมุขพิกุลทอง อิสรากรธัญญาคณารักษ์ อรสาชัยสุข อัครวิทย์สิริพล อุรานกสีแก้ว สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์เกียรตินิยมอันดับสอง สิทธิชัยเกียรติหรูเกียรติ พรภพประทองประสานศรี จันทรกิจตรีธนบูรณ์ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ กฤษดาเที่ยงสุข กฤษฤทธิ์ดีเลิศ กิ่งแก้ววารีนิน กิติทัศน์เนียมนาค กิติพงษ์ด่านนอก กีรติระดิ่งหิน เขมชาติอินทรชิต คณิสวนชีวรุ่งโรจน์ จินทิพย์พงอาสา จริยาล่ามณี จักรพงษ์พงพล จิรพัฒน์เจริญภูล จิรศักดิ์วันพรหม จิรติภูลศิลป์ ชาตรีนอมรพิทักษ์ เฉลิมวุฒินินศรี ชไหนหมื่นทิพย์ ชนะพันธ์ตัญญะไพบูลย์ ชนิชิตากีระเตติกร ชนายนโพธิชัย ชัยติพลชัยนิน ชัยนันท์บุญน้ำเพชร ชัยพจน์ครุทองพันธ์ ชัยพักวงจาด โชคชัยใจเติบ ทิติพงศ์สุขฤทัยทิพย์ ณรงค์กรหอมหง ณัฐกรธรรมวัน ณชาพงษ์วงจันเชื้อ ณัฐเทพวงเขียว ณัฐธนินีจุนศักดิ์ ณัฐนิตกลัดเนียม ณัฐพลชุมดี ณัฐวัฒน์ไตรวัน ตตินรเศรษฐ์ เถลิงศักดิ์ชัยภักดี จ่าสิบเอกไทยประยงวรสุนทร ธนทรกาญจนะนิมมานนท์ ธีรพงษ์จงประสานวงศ์ ธีรพงษ์ศรีเมือง ธีรเดชทิพย์เดชากร นรีรัตน์ลำดวน เนตรนภาเพ็ญเพียร โนรีอัศวนาวิน บรรพตเฉ่งชวน บุษรินวิสิตศิลป์ เบญจมาพรขันทอง เบญจมาศชาติสำเริง เบญจรัตน์ทุ่มพานนท์ ธิติรัตน์เปรุนาวิน ประภัสสรบุตรดี ปันธมาพรมุสิกะ ปิยนัทขจรทรัพย์ดี พงศิริเกษา พงพันธ์จันตระกูล จันทองกูลแก้วดวงตา จ่าอากาศโทพิรยาพุ่มอิ่ม เนตรภากระโจมทอง เป็นสิริศรีดี ภัทรนนท์ไพรด้วง พัชชาขำสุ่ม พานุพงศ์พุทธิรัตนเดช พานุวัฒน์บุญชัยกมลอากร พีรพงษ์เทนะโยธิน พัชริทัศน์สันเทพ ภูริเทพรอดศรีธรรม มินสิทธิ์ขุนทอง มริวันพริกประสงค์ มัสยาสุกเกษม มาสนาก้อนทอง มานิตหงทอง มาสุมาจริตสุจริตธรรม มีนาสุวรรณศรี เมธินีเพียรงาม รังสีไตรวงย้อย วงสมบัติแสงชาติ วราวุธจันทอง วรุษจิตบุญ วัชราพรพระโสพล วิทูลท่อนแอ่ง วิวิทย์หลานไทย วิสุสิทธิ์คุณดีหลกรัตน์ วิสิตอินทรมิมมา วิรพลสุขสายัน สราวุธอุดมศิลป์ สติธรนวลเสน สิริชัยเมืองนนท์ สุภชัยแก้วอานนท์ สุภฤกษ์อินทรสุวรรณ สติชนเวียงนนท์ สมชาติแสงทูป สมใจสุวิทย์เสถียร สมชายผู้ตระกูล ว่าที่ร้อยตรีสราวุธปานแก้ว สหัสชาบูรณะธนทพี สันติแซ่อัง สกัญญาธิปดี สุธีเส้งแก้ว สุพจน์นุ่มนวลสุ